เรามีความตั้งใจมากกับการที่สร้างศาสนสถาน เสนาสนะ กุฏิวิหาร วัดวาอารามให้เป็นไปเพื่อความเรียบร้อย เพราะเป็นวัดบ้าน วัดบ้านเนี่ยจะต้องมีความเรียบร้อย เป็นระเบียบเรียบร้อย เพราะว่าต่างจากพื้นที่ของวัดป่าที่ห่างไกลจากหมู่บ้านไปเป็นโล2 โล แต่วัดนี้มันอยู่กลางหมู่บ้าน ศาลาหลังเก่าก็ผุพังไปหมดแล้วรื้อไปหมด ทีนี้ก็เลยตั้งใจตัดสินใจสร้างศาลาใหม่พร้อมคณะกรรมการวัดไวยาวัจกรญาติโยมศรัทธาสาธุชนใกล้ไกลก็บริจาคตามกำลังแล้วเก็บสะสมมา ก็พอได้สร้างพระบ้างช่วยกันโยมบ้างช่วยกันที่ก็จ้างช่างเหมา เป็นให้ชาวบ้านมาช่วยมั่งที่ภาพที่เห็นอยู่เนี่ยชาวบ้านมาช่วยขนหินขึ้นมาใส่พื้นศาลาเพื่ออัดให้แน่นเอาดินใส่แล้วก็อัดให้แน่นจะได้เทพื้นแต่หาเงินงบไม่ค่อยได้มากได้ทีละหมื่นสองหมื่นทีละ 5,000 6,000 มันก็คงจะใช้เวลานานพอสมควรที่จะสร้างให้มันเสร็จ ญาติโยมท่านใดที่ได้เห็นคลิปนี้หรือภาพวิดีโอในการเผยแผ่ภาพการก่อสร้างศาลา ยังขาดงบประมาณอีกมากมายและขาดเจ้าภาพหลักไม่มีเจ้าภาพอุปถัมภ์ถ้าเห็นแล้วก็ถ้าสนใจที่จะมาเป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์ก็ติดต่อสอบถามอาตมาได้ตามเบอร์โทรนี้นะโยมนะอาตมาเป็นเจ้าอาวาสคือเป็นเจ้าอธิการบุญเลิศกันตะธัมโมเจ้าอาวาสวัดทะด้วงก็สร้างศาลาหลังนี้โดยงบประมาณสูงแล้วก็มากเลยจึงก็ปรารถนาและหวังเหลือเกินว่าคงจะมีสักวันหนึ่งมีเจ้าภาพที่มีเงินมากมีทรัพย์มากมีกำลังใจกำลังศรัทธาเป็นบุญมหาศาลที่จะมาช่วยสร้างให้สำเร็จเสร็จสิ้นตามความประสงค์และความตั้งใจนะโยมนะ มาช่วยด้วยนะมาช่วยด้วยมาช่วยร่วมด้วยช่วยกันให้ศาลาหลังนี้สำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดีอาตมาก็จะมีเบอร์โทรติดไว้ในคลิปนี้ตามนี้ก็แล้วกันนะโยมนะก็มีการอธิบายชี้แจงให้ฟังเพียงแค่นี้ก่อนก็เจริญพรอนุโมทนาสาธุกับบุคคลที่ร่วมทำบุญมาก่อนแล้วนั้นขอให้ท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติทุกประการทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
องค์ใดพระสัมพุทธสุวิสุท ทสันดาน ตัดมูลกะเลสมาน บ่มีมนมีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว รา